อืม ปลาปิ้งปลาไม่เอจี้กับปิ้งปลาเด้อ
ปลาเข็ง
อืม
ปลาเข็งอันนี้
ไหน
อันนี้เอาปลามาหา
มาใส่ใจเบ็ดจิ
ลุงต่องเราไปใส่หยังบ่
อืม
เบ็ดหรือดัง น้ำป่นหมู่นี้มันแซ่บนะยาย นัวๆ ว่ะ
เขามีบักจุ่มใส่เห็นไหมเนาะ
บีบอยู่ดิ มันเข้ากับกุ้ง หนาวๆ ของแท้เลยป่ะ
เลยที่ก็กินข้าวกับกุ้งเลย ข้าวกับกุ้งไงเด้อ วันนี้วันอาทิตย์ อยู่บ้านหรือเปล่า
ลมดี หนาวแล้วบัดนี้ มันก็กุ้งกับปิ้งปลาเข็ง เป็นปลาป่นบ่ ปลาเข็งมันตัวน้อย บัดยามปิ้งมันก็ย่อยโดดๆ อยู่หั่น
กินข้าวกับปลาเข็งกับกุ้ง
กุ้งยั่วๆ
ไปเจียวใส่น้ำหมู
บ่ ปลาสุรินทร์ ปลาเข็ง ปลาเข็ง
อืม
สุรินทร์เนี่ยอยู่ใกล้สุวรรณบ่แม่นบ่ เออ
สุรินทร์ออกสุใกล้สุวรรณ สุรินทร์ ไปบ้านห่านหยาด้วย
ซ้ำร้อยเอ็ดไปสารคามเนี่ย
บ้านเฮาไปสารคาม อยู่อำเภอภูสิงห์ว่าติ
รู้เลย
ผู้สิงห์อยู่ชายแดนนั่น
เขาไปเที่ยวด้วยนั่น
นี่
ถามหม่องไปเที่ยว มื้อแล้วบ่ได้ไปหรอก
นาเขาไปบ่
มันไปหมดติหิวข้าวตัวมากินข้าวมื้อเช้าสองบัก ไปแต่เช้าหลายบ่ได้กินข้าวไปท่าเพิ่น
มันก็ไม่กินข้าว
กลับมาเฮียน <laughs> ปิ้งปลาไปเบิดเลย เอายาให้แม่นำมา
มันไปเที่ยว
มันบ่ใจขาดตายติ ป้าเนี่ย
ยาเขาก็ไปสิ
เอาไปหมดเนาะ เพิ่งเติงปังตางไปเลย
จมบ่
มันตื่นแต่เช้ามันจม บ่อยากข้าวไปเลย กุ้งตัวใหญ่ๆ 3 สิ 3 โมงแล้ว ลมหนาวแล้วเนาะ หนาวแล้วบ่ นึกว่า
กินหนังว่า ถามว่า
ยังก่อน
เรา
เขาจ้างเฮ็ดเนื้อขาย ปันพูดกัน เอาไปแต่ใส่หมาน้อยเดี๋ยวมัน
ไหน
มันบูดบ่ยาย
เอามาอีก
ฮะ
เอามาอีกเนี่ย
เออ เผาปลาเค็ง
อ๋อกินกุ้ง
อืมอร่อยอร่อย เลือกได้เนาะคือหลายตัวแต่บัด
อืม
เลข ให้มันซื้อ
อืม
เลขให้มันซื้อนำเจ้าอยู่ หกหยังก็ยาย หกหนึ่ง
หกสี่
เจ้านี่ซื้อ หกหนึ่ง
อืม61เอาอยู่ที่หัวได้อะ
มันได้เหรียญเงินอีกทีเป็นไง <laughs> ไปไงผ่านแล้วไปไงแล้วซื้อแล้ว
อืม ที่ใส่
มันซื้อลอตเตอรี่นำคุณเอี้ยงอะเดี๋ยว
เหมือนอ่ะ
เมื่อวาน
61อ่ะ
บ่24หยังน่ะ
แล้วสิจะโดนหรือยัง
มาขายเมื่อวานเมื่อก่อน 91มันออกแล้วเดะล่ะ
อืม มันออกได้จุดตัว
อืมยาวฟูไหมเจ้า
มันออกชื่อเขาตัว
อืม ก็เลยซื้อ19จะออกอายุพ่อใหญ่84พู้น
หนาจะไปออกมา
อืม
มันคือเก้าหรือมัน19
บ่
เปลี่ยนเป็นมันเปลี่ยนเป็น91
คือเปลี่ยนเป็น91
นะ
คือเปลี่ยน
โอ้ย
เจ้าจัดระเบียบไหม
103 133
บ้านเลขที่เก่า
ของเก่าหุ่น
เจ็ดเก้าหรือมาเก้าเลย
แม่นดอก
แล้วก็ว่าไป
มัน133หุ่น
สองสามสี่เลยตัว
มันก็อี แม่น92
ผู้ใด
เมื่อจานเพชรของเขาอีอย่างนี้
ผู้ใดตั้งก่อนหมู่เรือนนี่ เอ้ฮะ
ที่มันอยู่คุมนี่
ยาย บ้านนี้ผู้ใดตั้งก่อนหมู่
จากเดียว
ตั้งสมัยอะ
ไหลมัดเลย98 99ไปเป็นไหนบัว มันเป็นป้าใบแล้ว ป้าจะกินหนึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่า มันเขาย่อย
ค่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะจ้า